สบายดีสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับซองน้อง Oulongxan ตอนนี้น้องอูขี่รถมาเกือบชั่วโมงปลายแล้วทุกคนเนาะออกจากบ่อนที่น้องอูพักที่มาหารจนาเนาะนี่คือทางเข้าบ้านรจนาเนาะ ไปเฮือนรจนา แต่ว่า น้องอูนัดรถเลยเนาะว่าสิมาหาสิเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ารถอยู่เฮือนบ่อันนี้คือทางจะไปเนาะ มันจะต้องไปทางนี้ เออ บ่แน่ใจว่ารถ จะเฮ็ดหยังอยู่เนาะ นี่จ้ะ ทางก็ดีดีเด้ สีก็งามงาม ยังบ่แม่นยังบ่แม่นทางนี้ นี่ เราต้องเลี้ยวขวานี่เนาะ แม่นบ่วะ แม่นแม่นแม่น นี่เห็นเฮือนแล้ว หลังนี้เนาะอ้าวบ่อยู่เฮือน ฮ่า ใส่กระแจบ่อยู่เฮือน โอ้ อยู่เฮือนรถคือปลูกผักหลายแท้ มีผักแพรว มีผักอันนี้แต่ว่าบ่อยู่เฮือน
แหวนปุ๊บแหวน
เฮลโล บุกบ้านน้องรถ ใส่กระแจเฮียพอย เดี๋ยวโทรหาก่อน เดี๋ยวอู้โทรหาก่อนเนาะฮ้อนแฮงทุกคน เอา ส่งเสียงมาอีหยัง
มึงมาฮอดแล้วมึงท้ากูอยู่เหือนเดี๋ยวกูออกไปตลาดไปเลย
<laughs> รถไปตลาดเนาะ เออ ตอนนี้กูฮอดเฮือนมึงแล้ว กูนั่งท่ามึงนี่เด้อ กูซื้อพันปลามา หิวข้าวแฮงอันนี้เคี่ยวมาเคี่ยวมา เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าทุกคนตื่นนอน9 โมงเช้าเนาะอยู่ยังจะตื่นนอนสวยแด่โอ้เฮือนรจนายน้องอูบ่ได้มา เกือบจะจักเดือนแล้ววะ หลายเดือนละบ่แม่นฮอดปีแล้วบ่โอ้ยฮอดปีแล้วมาตั้งแต่ตอนสมัยรถแต่งงานพุ่นเนาะแล้วก็บ่ได้มาเลย นี่ โอ้มีใบยานางอีกทุกคนพุด มีผักแพรวอีก อันนี้คือเฮือนรถเนาะ ใส่กระเจเหียบห้อย โอ้มีนอกค่าอีก เดี๋ยวท้ารจนามาก่อนเนาะเดี๋ยวสินั่งท่าอยู่นี่แหละ ฮ้อนสดสิฮ้อน นี่รจนาก็มาถึงแล้วนะทุกคน
สบายดีทุกคน
<laughs> นั่งท่าโดนเติบบ่โดนปันเดอประมาณ10 นาที
<laughs> มืองามยามดีคำมา
รถว่าโอ้ยอยากกินอะไรโอ้ยอยากกินแกงนอ แกงนออีกแล้ว
เมนูเด็ด
มื้อนี้บ่ได้ไปเซนวันเนาะ
บ่
ที่แรกว่าจะกลับบ้าน
อยู่เฮือน บ่ได้กลับซ้ำ
เออ อุ๊ฟ
ตกลงเลยวะ
เออเท่าลงเลย
ชัวร์
จวก
น้ำคือสิได้บ่ได้ดอกเนาะ
พอ
โน่น้อยพุ่นเนาะ
บ่ไล่ดอก เอาเครื่องใส่เอามา
ย่าดอกกินสองคน
เอาไอ้นี่บ่กินอ่ะ
กินแล้ว
เรากินข้าวอิ่มละ
อืม
มึงยังบ่กินข้าวตี
กูกินมี่แต่ว่า ออกมาละ
เปิดไว้ แกงนอ
ปลาแดกโอ้ลืมซื้อปลาแดก
ปลาแดกดิ นี่ก็ได้นี่ก็พออยู่ดอกไม่ไล่ปะนี้ สู้ปลาแดกแม่บางบ่ได้ดอกออยก็บ่มีติ
เออมึงไงนั่นวะมึงมาฮอดก่อนไอ้นิกมาฮอดวะ
อ้าวกูก็มาฮอดก็ไอ้นิกไม้เนาะ
ว่าอยู่ พระโทรศัพท์ไว้เฮือน ใส่กะปิก็แซ่บได้หน่อย
เออแซ่บเว้ยใส่กะปิก็แซ่บแกงนอใส่กะปิก็แซ่บเว้ยทุกคน
ใส่หน่อยนึงเนาะอันนั้นก็
เออใส่โลด ได้หมดสดชื่น
บ่มีอัน บ่มีกันปลาแดกเฮากะปิใส่เลยก็ได้
แม่นกะปิกับเกลือ
อืม
แท้จริงอันต่ำซื้อกับข้าวเบื่อฮะ
อะไรเนาะยานมันฮักสิเอื้อย
กินมาก่อนกะปิอย่างเต็มอยู่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่
อยู่พี่ได้ใส่หม้ออันกระทะ
แม่นใส่หม้อไฟฟ้า
บ่มีเฮือนครัว
บ่มีเรือนครัว
เออมีเฮือนครัวบ่มีเตา
บ่มีเตาไฟ
เออ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าแม่นบ่
บ่เขาเลยยังบ่ได้กิน
ข้าวสวยเลย
เขาซวยเลย
นี่ก็12 โมงแล้วติ
ตื่นนอน9 โมงเช้าน่ะ ตื่นมานั่งเข้าห้องน้ำให้นั่นเฮ็ดนี้เสื้อสิออกมา
เป็นนัวท้าใส่น้ำลังวะ
เออ
สูตรมัน
จังแซ่บ บ่เห็นเขาใส่ เอาอื้อเดเซอร์เลยบ่
ใช่เลยวะ
เออใส่โลด
นออันนี้มันอันนั้นเนาะ
ใส่หมดทัน
แกงนอนี่ก็มีสูตรไปสูตรมันเลย
แม่น แล้วแต่คนมักดอก แต่ว่าทางใต้มันจะมักคุ้นๆคุ้นจนแบบ
เนาะป่านเขาเบื่ออันจำน้ำเอา
เออ บางคนน่ะแกงนอเสื้อปลากดแกงนอเสื้ออัน
ป่านเอา
สปูเสื้อกบเสื้อเขียนเด้อก็
อันเสื้อปูก็ยังพอได้ยินนะเสื้อกบกูเคยได้ยินจะเกลือบ่เคยกิน กบดิบอีกเหรอวะ
เออ
กบแห้งเสื้อไข่อยู่กบสุกกบอันนั้นบ่เคย
บ่แล้วกบดิบนี่แหละเอาใส่ คั่วดีๆแล้วก็ใส่
ก็บ่ได้น้อยเนาะเครื่องใส่ละกัน
อืมหลายนี่ก็สิกินหมด
นอน้อยมีแต่อันนั้น
ไปถ้ามันสุกแล้วค่อยกินข้าวทุกคนป้าสีงามในรถมึง
เออ
เด้อกินข้าว
แล้วทุกคนแกงนอนอลัน
กินข้าวได้วันนี้เจอหน้ากันกับเพื่อนเดี๋ยวน้องไม่ได้กิน
อืม ไม่ตาย
มาเงินรถตั้งแต่ ตอนมึงแต่งดอง
บ่แม่นเออมา
ไปซื้อเครื่องตอนนั้นเนี่ยนอนมานอนปีนึง
ปีหนึ่งละ ปีปลายติ
ขี่รถตั้งว่าชั่วโมงกว่าสิฮอด
อืม
ไกลกันนะอยู่ไกลกันเฮงในทุกคน
เออมึงก็อยู่คนนี้เนาะให้คำพอดี
อืม ไกลกันขนาด อยู่คนละ ซอกลีกเลยนะ
ใจกับเนื้อ
ใต้กับเหนืออู้อยู่ทางใต้รถทางเหนือ ก็เลยก็ไปโรงเรียนได้ยังบอกวันจันทร์เนี่ย
อืม เรื่องนั้นเขาก็พาคุยมา
อืม ปีใหม่นี้กลับบ้านบ่
อืม กลับบางทีก็กลับมันประมาณวันที่10
อืม
วันที่9นี่ถึงวันศุกร์
อืม
ย่างเขากินเลี้ยงอย่างเนาะ ปีกายไว้กินโควิดเด้
ปีนี้จะเอาไข่คือจะกินอยู่หรอก
อืม มันบ่เฮงแล้วปีนี้
โควิดอยู่หรอติดจะคนเดียวเนี่ยหมดแล้ววะ
จังหวะบ่ได้ข้าว ยังปิ้นปัวอยู่บ่
อืม
คนนึงสองคนติ
ปีกายนี่เฮงเลยเนาะ
อืมเท่าแต่ว่าเจ้า ฮอด 20 คน
10 ปลายคน
19 แล้วจึงมาติดอีก
อืม
เอออันติดใหม่นี่ฮะก็มาติดเนาะแต่ว่าปีกาย19คน
อืม แบบติดปุ๊บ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 มา
อืม
อยู่บ้านอยู่อันลาวแล้ว มันไม่เป็นประเทศน้อยเดี๋ยวนะ
มันบ่ได้แออัดเด
อืม การที่มีคนติดถึง10คนนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อะแท้ว่า
ยานแท้ยานลากูหัง
อืม
ไปซื้อหมี่มาไว้เป็นแก๊สซื้อไข่มาไว้
ยาเขาจะปิดเมือง
เออเบิ่งอันแต่ข้าวอูหันบ่มีอันกินกูก็ไป ซื้อมาไว้กูก็ได้ พวกอันพ่อค้าแม่ค้าก็ไปซื้อไข่มากักตุนไว้สุดท้าย
เออแพงเอาแท้ว่าก็อย่าไข่เนาะช่วงนั้นเนาะ
สุดท้ายก็อั้งแล้วบ่
ช่วงนั้นอยู่บ้านเฮาเขายังขายหน่วย1,500เด้แต่ไม่อันแต่ห้าแม่จันทร์มันบ่ได้ขายหน่วย1,500ขายหน่วยละพันคือเก่า
อืม
โลกนี้บ่มีอันเดียวแน่นอนนะ กินพันปลาภาษาลาวสิเอิ้นพันปลาภาษาไทยเอิ้นเมี่ยงเนาะ
เมี่ยงปลาสิวะ
อืม
อยู่ลาวเราประเภทพันธุ์นี่เอิ้นพันธุ์หมด อยู่ไทยเขาเอิ้นเมี่ยงหมดว่ะ
อืม
บางอันเขาก็เอิ้นเมี่ยงเลยเมี่ยงเขาเมี่ยงอันนั้นเขาก็เอิ้นเมี่ยง
อืม บ่มักเมี่ยงเขา
อืม
แหนมเขาก็บ่มัก แหนมปลาก็บ่มักอีก
เป็นจั่งใดเนี่ยปลา
เขาไปเอาปลามาป่นกับอะไรฮู้แหละ บ่มักอ่ะ มักกินได้ที่สุดก็คือแหนมเนืองเหลือหั้นก็บ่มัก
เออแซ่บเนียมๆ มีข้าวกันเด้อ
อืม
เอาของน้ำ ปีใหม่แห้งสิฮ้อนเบิ่งนี่
หืม
ซำนี้ยังฮ้อนล่ะ
อืม ได้ของฮอ
หนาวก็ว่าหนาวฮ้อนก็ว่าฮ้อนโอ้ยคนเฮา เดือนอันนั้นน่ะพอดีอยู่เนาะเดือน2เดือน3
แม่น
พอดีนอนแบบเย็น
เดือนหนึ่งพอดีคักนะ
อืมเดือนนึงก็ยังอยากหนาวอยู่
อืม อยู่สำเหนือแม่ อากาศนี่ยังนั้นอยู่เลยเย็นอยู่เลยนี่
พอดีอยู่ทางเหนือน่ะ
อืม ตัดมาที่เวียงจันทร์โอ้ยป้าปูน นี่เนาะ ใส่นี่ อยากไปลิ้นอยากไปถ่ายมองนั้นมองนี้ให้ทุกคนเบิ่งอยู่แบบทัดลอกทัดล่วงอ่ะเนี่ยค่ะ
โห
อู้แต่มันฮ้อนบ่ได้เพราะว่าเขาขี่รถจักรค่ะน่ะ คันถ้าขี่รถใหญ่แม่นอยู่ อืม อืม
เอาเข้ากับฮ้อน มึงก็มักว่าแนวเนี่ย
อืม กินแล้ว
อยากสั่งอยู่ฟูดแพนด้ากูบ่ฮู้ปักหมุดจังไดบอกเขาผิดอีกเขาก็สิด่ากูอีกแหละ มึงก็คงสร้างเลย
ก็สั่งกับมึงตอนนั้นนะบ่
นั่นแหละ เวลาปักหมุดขนาดบ่สร้างเฮ็ด จะ
อืม
ปักให้เขาจะซื้อ
บางเทื่อบ้านเฮาสถานที่มันบ่อันนั้นก็มี
เขาจึงจะหายไปเลย แต่อีโตนเขาก็ <laughs> บ่พูดเป็นตา
อืม ลบไปลบมาลบไปลบมา
เออ
อืมค่ะ
เอานี่บ่ตั้งใจมาหากันสิบ่ได้มาไกลโพด
อืม มันไกล
นี่ตัวรั่วมา
คนสองคนกินบักกะไล อะไรเนี่ย ข้าวเหนียว
ฮ้อน
แต่รู้สึกว่าคันถ้าได้กินข้าวเจ้านี่นะรู้สึกว่าโตโตล้มๆค่ะนี่ โตบ่แน่นน่ะ
อืมอิ่มไว
กินข้าวเหนียวเป็นอันนี้แหละ ผิดมือ สมัยยังน้อยบ่ได้เก็บอันนี้เด้ แฮน
แม่น
โอ้อุกใจบัดเมื่อฮ้อนเด้
หืมแดดอ่อนจังเมือง
อืม
ว่าสิกลับไปห้องอีกไปหาเราอยู่หั่นเลยติ
บ่ฮู้ว่าเราสิมา โมงครับบ่
นัดกันอยู่ห้านเลย เฮาขี่มาแต่อัน มองเฮากินไข่ลูกก็เด้ ขี่ลงมามันสิมีห้อมเขาเบื้องซ้ายเออ
เลี้ยวซ้ายอืมกูก็ฮู้
ขี่เข้าไปมันก็เลี้ยวขวา
อืม
ห้อมนั่นแหละ
เลี้ยวขวา ที่ซื้อไปก็สิไปออกอัน ที่ซื้อไปสิไปออกไฟแดงตอนนั้นละ ฮอดอันโพนพะเนาก็จ้ะ
อืม ถ้าสิไปตัวทัดล่วงอะไปอันเอาเว้น6 โมง
คนไล่วะ
อืมคนเต็ม
ก็ตลอดวะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปแล้ว
เธอจะตกต่ำ
อืม ช่วงเดือนบ่มีเงินไหมหมู่อยากให้ไปอันก็สิให้ยืม <laughs> ก็จำเป็นได้ไปเด้
เหมือนกูสิเลี้ยงแล้ว
เออกูให้ยืม แต่มันก็คุ้มค่า49,000กินจนอีแล้วอีเหลือแต่มันบ่มีอันเครื่องทะเลมันมีแต่ซี้นสลาย ตัวหมู
กุ้งกิ้งอะไรก็บ่มี
อืมบ่รู้ว่าเขาเจ้าสิเอามาหรือบ่ช่วงนี้มันโควิดเขาเลยบ่อยากเอามา มีแต่ตุปลาแล้วก็อันย่ออันข้าวอะนะ
อืม
ส่ำนั้นแหละ คนเต็มสาขาเดียวกัน
อ่ะ อืม ราคามันถูกเด้อ
อืม อันทานใหญ่แฮงบ่ได้ไปลองจักเทื่อ เป็นสุดเตียน
มีกุ้งด้วยก็
แหละเป็นสุดเอาเตียน
อืม
บ่แม่นเป็นบุฟเฟ่ต์
49,000จะคุ้ม49ทานใหญ่ปะนะ
อืมทานหนึ่งว่ะ
อืมเออถ้าเลยเป็นบุฟเฟ่ต์บ่หัว
จังว่า ถ้าบุฟเฟ่ต์จะเป็นตะไป
อืม เราก็พากันกินข้าวแล้วนะทุกคน <laughs> อูก็แบบ นั่งลิ้นนอนลิ้นกับรถอยู่เฮือนรถจนแบบจะค่ำเลยตอนนี้
มาจากโมงวะ12 โมงวะหัวยุ่งหัวยอง
อืม ตอนนี้จนมาจากโมงละ
สี่
4 โมงละจะชอด5 โมงละ อยากกินบักโมแล้วก็สิกลับทุกคนเพราะระยะทางการไปการมานี่ต้องใช้เวลา
ไล่เฉลี่ยห้างนี้กับชั่วโมงนึงเนี่ยเนาะ ไล่เฉลี่ยร
กว่ารถ
ถติดรถอะไรเลย
กูออกมา10 โมงไปมาฮอดจะว่า12 โมง
เอ้ามึงแวอะไรบ่อน
อืม
ถ้าตั้งขี้ก็ประมาณ40 นาที
อืม มันฮ้อนแฮงมันจะรู้สึกว่า บ่ไหวบ่ไหวอะคือมา เดี๋ยวจักมา
หัวยุ่งหัวยองนอน
อืม
มังหมูอ้วน เบิ่งแต่เปลือก
กินไล่ก็เจ็บปากว่ะ
ตัวมึงเหมือนน้ำผึ้งนั่นมีแซ่บ
ซีเรื่องอะ
แซ่บแซ่บ
บ่เคยกินจักเทื่อ
ก็แซ่บ อันนี้กูคิดว่ามึงโมน้ำผึ้งเปลือกมันก็คล้ายๆกัน
คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
หัวอยู่
<laughs> ป้าหน้าแบบ เป็นกำลังใจพวกเราในคลิปต่อไปเด้อเดี๋ยวถ้าทุกคนเข้าไปติดตามช่องน้องรจนาล้องชานเด้อ คุณซื้อลิงก์ให้เนาะ ถ้าทุกคนไปก่อนเด้อ ลิ้นจนพันกัน <laughs> บ๊ายบายคลิปนี้บ่มีอันเลย